เขาเอากองนะเอากระดาษเฮ็ดกอง ว่างใส่ไปแต่ไปฤาษีหนุ่มนี่กองตีงึบงึบเลยใช่ไหม ฤาษีเฒ่านี่มิดอิงติ่ง ผู้ใดก็ว่าคักแล้วฤาษีเฒ่าซั่น มันไปพลิกกองเบิ่งเลยกองสอด
กองฤาษีเฒ่าซอด
ฤาษีเฒ่ากองสอดโซโวเลย เดี๋ยวถามผู้ว่าจังไง ยังหนอมันสิสับสนเลย ตีหน้าแถวกว้างๆเลยนะครับเด้อ
เจ็ดที่แถว แถว
นิมนต์ขึ้นมาครับขึ้นมา
ตั้งแถวหาแถว
อิติปิโส
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุข โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ จรณสัมปันโนสุข โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สังจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจั ตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปุริสายุคานิอัตถปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
วันเพ็ญพุธเด้อครับ ในรอบ100 ปี เทียนครับเทียน เทียนตั้ง มัดแน่น
ผมมือถือมันคือแกของ ผมหนาวอ่ะ ผมหนาวอ่ะ เลยบ่ได้วะ
ผู้มันองค์ใหญ่เลย ใหม่เนี่ย ใส่เนี่ยเลยคนขี้ยา เห็นบ่แม่นวินบ่เราเคยวินได้ใจ ตั้งได้อยู่ช่วงว่านอนไว้คือเพิ่นน่ะเนาะ ตัวบ่เห็นแล้วยางเอาเนาะ เราก็ยินไปสั่นเป็นช่วงอันไหน
อย่าคิดว่าเอาบ่วินบ่วินบ่วิน
ไปยัง
บ่นอนไว้เนาะจักระเบียบ
ไปฮอด
ใจเนี่ย
บ้าน
ตักเอาบ่อยู่